ลูกยางแยกมันแตกนะครับพี่น้องนี่ครับ New West 488 Plus ครับ ที่นี่ <laughs> ไอ้ลูกยางแยกตัวนี้ของผมมันเบิด ผมก็เลยว่า เดี๋ยวผมติดตัดระบบไอ้ระบบแยกน้ำมันออกไปนะครับนะ ผมติใส่แบบบ่มีแยกน้ำมันนะครับก็เลยเทียบคลิปไปเบิ่งน้ำนะครับ มา ไอ้เครื่อง New West ตัวนี้ เป็นเวอร์ชันแรกนะครับนะอายุมันก็อยู่เกือบ3 ปีครับที่ผมใส่งานมานะครับ นี่ครับ เวอร์ชันแรกมันจะเป็นลูกยางแยกน้ำมันแบบนี้ครับ แต่ว่าที่ผมขายอยู่ทุกมื้อนี้ที่เป็นเวอร์ชัน3เวอร์ชันล่าสุดนะครับจะไม่มีแยกน้ำมันนะครับ แล้วก็ที่เป็นสเตอร์ แหวนครับ ตัวนี้ผมแปลงมาเป็นสเตอร์แหวน นะครับตอนแรกมันเป็นสเตอร์เฟืองนี่พี่น้องครับผมแปลงมาเป็นสเตอร์แหวนโอเค คลิปวิดีโอนี้ผมสิบอกวิธีการแปลงคาบูครับที่เว้าหลายอย่างมันสิยาวเกินคลิปเนาะ วิธีแปลงคาบูโดยที่ไม่มีแยกน้ำมันนะครับผมจะตัดระบบแยกน้ำมันทิ้งไปนะกับเปิดก้อนออกมา ผมสิบอกวิธีนะครับสำหรับมือใหม่นะครับคนไหนที่ว่าอยากจะตัดระบบแยกน้ำมันทิ้งครับไม่ยากไม่ยากครับNew West 488 Plus มันเป็นเครื่องที่ เฮ็ดง่ายแปลงง่ายดัดแปลงง่ายครับนะดัดแปลงง่ายมากๆเลย เดี๋ยวถอดกรองออกมาก่อนนะครับก็ใส่เป็นหกเหลี่ยมหมุนครับ โอ้คันแน่นอยู่ เดี๋ยวผมสิเว้าอธิบายไปนำแล้วก็ถอดไปนำไปเรื่อยนะครับเนาะเดี๋ยวคลิปนี้อาจจะยาวแน่จักหน่อยนะครับกับเบิ่งไปเรื่อยให้มันจบแล้วพี่น้องเด้อ ครับสำหรับคนที่อยากมีความรู้ในเรื่องการ แปลงระบบคาบูนะครับเนาะสำหรับมือใหม่เนาะสำหรับคนผู้ใดที่เฮ็ดเป็นแล้วก็บ่ต้องเบิ่งอะไรนะครับ กดข้ามผ่านไปเลยนะครับ ก็ถอดมาครับผม เป็นอย่างผมถึงบอกว่ามันแปลงง่ายดี เพราะว่า New West 488 Plus นี่เขาสิมีระบบสายสูญญากาศด้านบนมาแบบนี้ครับ ครับแบบนี้มันถึงแปลงง่ายนะครับ คือว่าการเราตัดระบบแยกน้ำมันทิ้งไปนี่เราบ่ต้อง มาแปลงตัวนี้เฮ็ดให้มันยุ่งยากนะครับเพราะว่าตัวนี้มันมีมาแล้วเนาะครับมันก็เลยง่ายนะครับผมเนาะ ก็ถอดโชว์มาเนาะ ผมจะเอาขบวนออกมาก่อนครับเพราะว่ามันเกะกะ ครับ ออกมาก่อนถอดสายน้ำมันครับ ดึงสายมันออกมา ครับ ถอดสายสุญญากาศตัวนี้ออกมาครับ ออกมาครับแล้วก็ถอด คันเร่งขาคันเร่งครับ นี่ครับเห็นบ่ ระบบแยกน้ำมันมันที่มีสายเข้า ด้านล่างคาบูแบบนี้แม่นบ่พี่น้องครับ กวิธีแปลงก็คือว่าให้ตัดระบบนี้ทิ้งไป บ่ต้องมีสายตัวนี้นะครับ นะ นะครับ ตัดประมาณนี้เนาะครับกาว กรรไกรคือพวกเขาอะ กรรไกรบุคุ้มเนาะ เดี๋ยวผมสิมาบอกครับตัวนี้เดี๋ยวผมแกะตัวนี้ก่อน เดี๋ยวก่อนจะมาบอกคาบูที่หลังเนาะ เป็นหมื่นๆเนาะ ก็ทีดึงตัวนี้มาเลยครับ ดึงตัวนี้มาเลยบ่ใส่แล้วนะ หาเนี่ยมางัดก่อนเด้อใช้ข่วงงัดออกมาครับ ครับงัดมาแบบนี้ครับ ครับดึงมาทั้งยวงสิเลยครับไม่ต้องใช้นะครับผมโอ้อันนี้ขาดพอดีครับอันเก่ามัน มาที่นี่ก็สายตัวนี้ก็เอาสายเก่าครับเพราะว่าสายตัวนี้มันเป็นสายที่มาเชื่อมต่อคาบูเป็นสายน้ำมันเนาะ ครับสายน้ำมันไหลเขาเนาะ ผมก็ทำการปิดหูนี่ครับ ปิดรูนี้นะครับนะใส่แค่เส้นเดียวเพราะนี่ไม่ต้องใส่ วิธีการปิดผมก็จะใส่สายน้ำมัน อันนี้คือสายไม้ครับผมไปตัดมาเมื่อกี้เอาประมาณแค่นี้ก็พอครับ บัดนี้ก็ใส่ไฟแช็กครับ ไฟแช็กจุดเพื่อปิดตัวนี้นะครับ หรือว่าที่ใส่เอียงก็ได้ครับเฮ็ดจะได้ก็ได้ขอให้มันปิดนะครับนะเดี๋ยวมันจะไฟแช็กจุดเดี๋ยวก็เอาตัวนี้นี้ก่อนเดี๋ยวมันจะล่นคนคิวผม <laughs> ค่ะมันพอมันมีไอ้เชื้อน้ำมันเป็นสิ้นอยู่ครับ เสียวเนาะพี่น้อง ประมาณนี้ ครับจุดเลย โอ้ลมมันแห้งครับไปก่อน อันนี้เป็นไอ้วิธีแบบบ้านนอกด้วยพี่น้อง ฮะ ปิดเลยครับปิดเลย นี่โอเค ครับแค่นี้ก็อยู่แล้วครับ ผมเดี๋ยวเอากรรไกรแต่งงามๆหน่อยครับตัดฝุ่นออกหน่อยนึง ครับสวยงามครับผม เรียบร้อยมาที่เขาเอาเครื่องมาอีกครับ ก็เอาฟังไอ้ที่มันมีหูนี่ ที่ว่าบ่ได้ปิดนี่เอาลงด้านล่างนะครับผม นะ สวมไปนะครับ หรือว่าที่เอาเนี่ยมาปิดนี่เลยก็ได้ครับ คือว่ามันมีหลายวิธีแล้วแต่ผู้ใดถนัดแบบใดเด้อ เสียหาน็อตอิหยังก็ได้มาปิดนี่ก็ได้ครับ บ่ต้องเฮ็ดสายปิดแบบผมก็ได้นะพี่น้อง นะครับสามารถทำได้ทุกแบบรูปแบบนะครับที่เราต้องการจะทำนะ คือว่าการดัดแปลงบ่มีหยังกฎบ่มีกฎตายตัวนะครับ ครับ เดี๋ยวผมไปเบิ่งครับ ก็สิประมาณนี้เนาะเห็นบ่ เอาประมาณนี้ก็พอเนาะ มาที่นี่ก็มาแปลงคาบูกันครับตัวนี้เรียบร้อยแล้วพี่น้อง ต่อไปแล้วก็มาแปลงคาบูกันมา นี่ครับผม เดี๋ยวเอาตัวนี้ก่อนเกะกะเนาะ ผมสิถอด นี่ถอดตัวนี้ออกมา เอาของใหม่เลยครับสายใหม่เลย ครับ สายใหม่เราอยู่ไหน นี่ครับ เดี๋ยวผมทำการ ปิดหูอีกฝั่งหนึ่งไว้ก่อนครับ ปิดตายครับก็ที่ใส่สูตรเก่าคือไฟแช็กด้นครับ ครับไฟแช็กจุดแบบนี้ ชึบ จุดเลยครับ เดี๋ยวก่อนลมมันแห้งก่อนเนาะ เอาอีกทีนึงครับ เอาละ ครับทีนี้ ปิดสนิทเลยครับอย่าให้ คือว่าอย่าให้น้ำมันหรือว่าให้อากาศมันเข้าได้นะครับพวกนี้ปิดให้ปิดตายเลยนะครับ ปิดสนิทเลย โอเคสวยงามเดี๋ยวกรรไกรแต่งขอบจะหน่อยให้มันสวยๆหน่อยเนาะ ครับแต่งขอบหน่อยกัน นี่ครับที่มันปิดออกมานะครับนี่ ครับสวย ก็สิประมาณนี้พี่น้องนี่ครับเห็นบ่ ปิดสนิทเลยครับเห็นบ่ นี่ครับ มาที่นี่ก็เอาไปสวมใส่ครับ สวมที่นี่เลยครับผมเพื่อที่จะปิดตายครับตัวนี้คือไม่ใช้แล้วครับเราไม่ใช้กันแล้ว ใส่เลยครับ ใส่เลย โอ้แน่นใช่ปะ
มีอยู่ที่ไหนไม่เข็มทิ้งไปแล้ว
เอาเข้าอีกสุดเลยครับนี่นะ เอาสายมาเข้าจับเลย คือว่าอย่าให้อากาศมันออกหรือว่าเข้าได้นะครับ ครับให้มันสนิทเลยนะครับนะ โอเคกับประมาณนี้ครับที่จริงตัดตัวนี้สั้นๆก็ได้เด้อให้มันอยู่ประมาณนี้ก็ได้ครับ อันนี้มันเง่าเสพเรียบปวด นะครับ ก็เรียบร้อยนะครับวิธีการแปลงคาบูครับ ครับก็เหลือแค่2เส้น คือท่ออากาศด้านบนแล้วก็ท่อน้ำมัน2อันพอนะครับไป ขยับเข้ามา ขยับเข้ามาเหมือนเดิมครับผมมาใกล้ๆชัดๆเลยครับ ก็เอาขาคันเร่งนี่ใส่ตัวนี้ก่อนพี่น้องนะครับมันจะมีหูเห็นบ่นะครับใส่ตัวนี้ก่อนขั้นแรกเลย ครับใส่เข้าไป ครับ ชึบชึบนี่ครับ นี่ครับเข้าไปแล้วเรียบร้อยนี่ครับนะ มาที่นี่ก็ใส่สายสุญญากาศด้านบนนี่ก่อน นะครับ เป็นมืดๆเนาะ ฝนนี่ตกพี่น้องเริ่มเป็นมืดจังหน่อยครับ ใส่เข้าไปให้แน่นเลย แบบนี้ครับผม ต่อไปเราก็ใส่ขาโชกกันนะพี่น้อง ให้เกาะเขาด้านในทีนะครับ ผมเป็นหลายคนเราสีเกาะออกแบบนี้ครับ ครับถามว่าได้บ่ได้กันแต่ว่า ผมแนะนำให้แบบนี้ดีกว่านะครับนะสีดีกว่ากัน แบบนี้ครับเกาะด้านในแบบนี้เด้อ ครับสายน้ำมันนี่ให้เอาไว้ด้านนอกโชคนะครับ ก็ใส่ กรองอากาศเข้าไปครับทีนี้ เดี๋ยวผมใส่ตัวนี้ก่อนลืมไป ใส่สายน้ำมันก่อนพี่น้อง สักครู่ครับเป็นมืดเว้ย ฝนนี่ตกครับ อากาศเริ่มครึมๆนิดหน่อย จินตนาการเอาเด้อพี่น้องเด้อ มันแม่บ่เห็นเนาะ นี่ครับเห็นบ่ นี่ครับ ใส่น้ำมันเรียบร้อยแล้ว อ่ะมาที่ก็ ใส่กรองอากาศเนาะ ขาโชคเสร็จแล้วเรียบร้อยใส่กรองอากาศเข้าไปครับ ใส่เข้าไป ครับ มาที่ขันน็อตพี่นี่ขันน็อต ครับ ขันน็อตเข้าไป ซ่อมง่ายพี่น้อง New West 488 Plus นี่เป็นเครื่องที่ซ่อมง่ายที่สุดเลยครับ ดัดแปลงก็ง่ายอัปเดตแก้ไข เฮ็ดง่ายมากๆเลยครับ นี่คือข้อดีที่ว่า นี่คือ เหตุผลที่ผมมัก New West 488 Plus ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่ว่า ชอบนะครับชอบระบบของมันนะครับเนาะ หมุนเข้าไป เดี๋ยวผมจะลองสตาร์ทให้เพิ่งนะประกอบแล้วครับ เอาให้ตึงเลยนะครับเอาให้ตึงมือเลย เอาละครับ ทดสอบก่อนผ่านบ่ ใส่กองสันนอกครับโอ้ยังคือดำเบิดปืนของสีวะ
Oh my god.
<laughs> ถึงน้ำมัน ใส่เข้าไปครับ ชึบนี่บีบเข้าไป เรียบร้อยแล้วเราก็ไม่มีตัวแยกน้ำมันนะครับเห็นบ่ ครับ ตัวแยกน้ำมันผมมีแล้วนะครับ ก็หาเนี่ยมาปิดเอาเด้อขัดอยากมันงามเนาะแต่ว่าผมมาปิดดอก เพราะว่าผมเฮ็ดไปใส่เนาะ ครับบ่มีตัวแยกน้ำมันแล้วเรียบร้อย ก็แค่นี้เองพี่น้องไม่ยาก มาที่นี่ไปฟังเสียงกันครับมาที่นี่ ไป สิลองเครื่องจะลองเครื่องให้ดูครับ มาเปลี่ยนใหม่ครับมาที่นี่ เดี๋ยวผมสิสตาร์ทแล้วก็ สิฟังเสียงครับหลังจากที่เราตัดระบบแยกน้ำมันทิ้งไปนะครับ <laughs> กุนยังปึงเลยวะ <laughs> อันนี้ผมเติมน้ำมันมาเรียบร้อยแล้วนะครับ กะครับบูผมกะบ่ต้องไปปรับจูนอย่างมันอีกแล้วเพราะว่าผมใส่ประจำเครื่องตัวนี้ มาครับลองมันครับ จะดึงโช้คครับผมปกติของการสตาร์ทครั้งแรก นะครับดึงโช้คขึ้นมา เปิดสวิตช์ขึ้นด้านบนครับตับคือ open เปิด แล้วก็ดึงสตาร์ทไปประมาณสัก บ่เกิน7เทียนะครับ 1 2 3 4 5เทียครับ กะกำคันเร่งเข้าไป ครับ กำคันเร่งเข้าไปเพื่อให้โช้คมันดันกลับเข้าไปครับ บัดนี้ก็สตาร์ทเลย โอเคเรียบร้อยพี่น้อง ก็คลิปวิดีโอนี้ก็จะจบประมาณนี้ <laughs> เป็นคลิปวิธีการ แปลงคาบูนะครับก็แค่นี้เองครับ กลับไปเฮ็ดกันครับพี่น้องนะไม่ยากครับผมไป